ขณะนี้ท่านผู้ในการได้นำคณะครูและองค์กรมานะคะเดี๋ยวเราจะต่อด้วยเพลงรอบรั้วของเรานะคะ ด้วยน้ำจิตน้ำใจของลูก
มาอย่ามาอย่ามา
เข้มเชิญค่ะเชิญท่านพันตำรวจโท เมฆสิทธิ์นะคะเชิญค่ะเชิญ
เข้าไปใส่
หมวกครับหมวก
ไอ้สายอยู่ไหนวะ สายบอลไหนวะ
เฮ้ยอย่าดึงกูดิอย่าดึงกูดิ ถอยมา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 ขวาถอยมาขวา ถอยมาขวา
ถ้าโกสายอยู่นี่เล็งโกสาย
ตาเทิบอ่ะเอ้ยไม่ใช่ บัดดีเขาบัดดีเขาบัดดีเขาเฉย เขาอุตส่าห์ให้เราจบกันนะเว้ย อย่าสิอย่าสิ ยงดำลงศักดิ์ศรี มันสามัคคี น้องพี่พวกเรา เดินไป รอบรั้วของเรา สาวโจงสนา ลองดู เกียรติศักดิ์ศรี กูถ่ายรูปอยู่น้ำตาลเดินนานได้อยู่ เรียนไกล มีทางทางรู้ เราเดินได้ดู เดินใจใจ น้ำสงกรานต์เอสา ดาวลอยผิวใบสะพัง คอยเตือนวันแห่งความหลัง สมควรเสียสัน รักกันตรงเกี่ยว อมชูเมียกูขาวเขียว ร่วมสมานเกี่ยวเราเมียผูกพัน เป็นดี มีขานั้นเราดวงเขานั้น สวยงามจับใจ โย โยโยโย
ชันแรงไอ้สัตว์
อะไรนะเจ๋งมั้ยล่ะ
พัดพัดมีไงพัดมีไม่
เฮ้ยดึงเข็มขัดกูทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูถ่ายรูปอยู่
ถ้าดึงขานี่อยาก
กูจะกระทืบมึงอ่ะ
แค่เหล่า
ก็ใช่แล้ว
ทุกคนทำทุกอย่าง
น้ำฝนยามเย็นสาย ข้าวพายผิวไหวสว่างจะดึงกูไปไหนเนี่ย เตือนวันแห่งความหลัง สมควรเสียงสายจะมา ให้หลบให้หลบไปทางขวาเราหลบไปทางขวาเรา
ตอนปอนเขาอยู่ไป
โอ้ผู้เกี่ยวขาวเขียว รวมสมานเดียวนอกเดียวผูกพัน
ไปข้างหลังเนี่ย
เอกดี
จับมือยก
มีค่านั้น ดอกบัวขาวนั้น สวยงามจับใจ ไอ้เหี้ยแล้วผลักมาไหม
มันต้นทางมันไม่ขึ้นที่สูง
โอ้โห
ไพเราะที่สุดตั้งแต่ฟังมา
โอ้ยแว่น
แต่อย่าเพิ่งนะคะลูกขอให้เราได้ดำเนินการตาม
โอ้ยแว่น
ระเบิดรูเลย
พิธีการก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้นำเรื่องราวนี้ไปของ suthiwararam ค่ะ
อยากได้ลูกโป่งกลับบ้าน
นักเรียนทั้งหมด
อ่ะยังไม่บูมอีกเหรอ
ร่วมกันร้องเพลง
ยังไม่บูมอีกเหรอ
ยังไม่ถ่ายรูปจบ 54เลยศาสตร์
ไม่บูมเหรอเนี่ยฮะ เมื่อยมือนะ ผมเมื่อยมือนะ
แต่ถ่ายรูปจบ54ยังไม่จบยังไม่ถ่าย
ให้หลบถือนะคนนึงถือ
จะไปถ่ายตรงป้าย255
พระเจ้า เอามโนลาศีลาการ นพคุณมีบาปบุญญาดีแล้ว เชี่ยมือสั่นวะ พระลมมาจากกิน พระสยามิน พระกุศยิ่งยน เย็นศีลาพ่อพระบริบาท ผล พระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสา ขอบันดาล พระประสงค์ใด จงสลิด ดัง วังวฤหารือไทย ดุจจะถวายชัย ชัยโย หิวน้ำไว้อ่ะ
เพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับผมขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับบูมสุทธินะครับผม
เอออย่าบัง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  พร้อม
วันนี้นะครับเราจะให้คุณครูของเรานะครับผม ทุกท่านเลยนะครับแล้วขอให้เพื่อนๆนะครับจำภาพความทรงจำดีๆนี้นะครับเก็บไว้นะครับแล้วก็มาเยี่ยมเยียนโรงเรียนบ้างนะครับผม ครับเริ่มเลยนะครับ
กูปวดแขน พร้อม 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าวได้ได้เฮ้ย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 เสียงไม่มีแล้ว
อาจารย์สมเด็จนี่ดังหรือยังเนี่ยนี่ใช่หรือยัง
ยังไม่ดังเลยครับ
ยังไม่ดังอีกรอบเว้ยอีกรอบเว้ย
เต็มที่เลย
อาจารย์ขอไปอีกรอบนะครับเพื่อนเต็มที่ครับ
ไม่จะบอยตายหมด
แกครับพร้อมที่พร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมไหมครับ
พร้อมโอ้ยโทษโทษ พร้อม
3 4
ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวล่าล่าล่าเฮ้ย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 เวลา โอเค
อาจารย์สมเด็จไปขอโหสิกรรม แก้นักเรียนเก่งมากลูกอาจารย์ชมใหญ่สงสารใหญ่เลยนะคะและณขณะนี้
มามันแล้ว
พวกเราก็พร้อมแล้วนะคะสำหรับการที่จะก้าวไปสู่ ความ
กูเก็บไว้อะเดี๋ยว
การศึกษาหรือการ
จะลงยูทูบอ่ะ
อีกขั้นหนึ่ง
เอ๊ะมันมืดเว้ยกูไม่อยากเปิดแฟลชเปลืองบัตร
คุณครูทุกท่านนะคะไปยืนรอส่งนักเรียนนะคะให้ศีลให้พรให้กำลังใจกับนักเรียนของเราค่ะนักเรียนกำลังจะเดินลอดซุ้มแห่งธงชมพูขาวเขียว เดินออกไปนอกโรงเรียนนะคะเป็นภาพย้อนกลับนึกถึงวันเวลาที่เรา
สวัสดีครับผม
Watsuthiwararam
ทำไมกลับไง กลับไง
สวัสดีครับพ่อ
อ๋อสวัสดีลูก
คุณครูคะคุณครูมารอส่งลูกของเราก่อนค่ะคุณครูคะคุณครูสมเด็จมาส่งลูกของเราก่อนค่ะ
แท็กซี่ไปน่ะ
แท็กซี่เหรอเอาดิ
6/1ค่ะลูกมาลูก
โอ้โคตรร้อนอ่ะ
ร้อนจัดอ่ะ
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วเปล่า
มาถ่ายอยู่เหรอ
พายุพายุ
เดี๋ยวไปเดินเอาเดี๋ยวเอา มีเครื่องเปลี่ยนนะ
แดกแล้ว
เฮ้ย
แม็กมาละแม็กมาละ
เฮ้ยไม่เห็นหน้ามึงเลยไอ้สัตว์ เฮ้ย
พ่อมึงอ่ะนี่พ่อมึงอะไรมึงอะไรมึงทำไม
สวัสดี
เอาดิ
เอาสวัสดี
มีแรงตลอดอ่ะ
ยังไม่ทำเลย
ต่อไปเราก็แยกรถกันขึ้นแล้วกันเนาะ
ไม่เห็นไม่เห็นกล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่เห็นปะ
ก็นี่ไง
ไอ้เหี้ย ไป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 
คุณครูให้ศีลให้พรนะคะและเรียนประสบความสำเร็จ
นี่ครับ
โชคดีนะคะโชคดีทุกคน
นี่ครับอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ นี่ครับ ครับผมนี่ครับ
กลับมาเป็นเพชรของสุทธินะคะ เพชรสุทธิราช suthiwararam
โอ้ยเชี่ยเต็มหน้าเลย เฮ้ยจบแล้วเว้ยจบแล้วเว้ย เฮ้ยแท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่กลับบ้านเว้ย เฮ้ย
มาพี่ไอ้นำหน้าชนโดนเลสโซ่